พระธรรมเศคาริยาห์ บทที่สิบเอ็ด เลบานอนเอ๋ย จงเปิดประตูทั้งหลายของเจ้าเถิด เพื่อไฟ จะได้เผาผลาญเหล่าสนซีดาของเจ้า ต้นสนเอ๋ย จงร่ำไห้เถิด เพราะซีดาถูกโค่นลงแล้ว ต้นไม้งามตระหง่านนั้นย่อยยับลงแล้ว ต้นโอ๊กแห่งบาชานเอ๋ย จงร่ำไห้เถิด ป่าทึบถูกตัดเตียนแล้ว จงฟังเสียงร่ำไห้ของบรรดาคนเลี้ยงแกะ ทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ของพวกเขาถูกทำลายไป จงฟังเสียงคำรามของเหล่าสิงห์ ป่าอันเขียวขจีของจอร์แดนถูกทำลายไปแล้ว พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ตรัสว่า จงเลี้ยงฝูงแกะที่จะต้องถูกฆ่า ผู้ซื้อฆ่าแกะเหล่านั้น และไม่ถูกลงโทษแต่อย่างใด บรรดาคนขายก็พูดว่า สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เรารวยแล้ว คนเลี้ยงแกะเองขายมันไป โดยไม่ปราณีฝูงแกะเลย เพราะเราจะไม่สงสารชาวแผ่นดินนี้อีกแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนี้ เราจะมอบทุกคนไว้ในมือเพื่อนบ้านและกษัตริย์ของพวกเขา ซึ่งจะข่มเหงเบียดเบียนแผ่นดินนี้ เราจะไม่ช่วยพวกเขาจากเงื้อมือของคนเหล่านั้น ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเลี้ยงแกะที่จะต้องถูกฆ่า โดยเฉพาะตัวที่ถูกรังแก แล้วข้าพเจ้าเอาไม้เท้าคนเลี้ยงแกะมาสองอัน อันหนึ่งตั้งชื่อว่าพระคุณ และอีกอันหนึ่งตั้งชื่อว่ากลมเกลียว แล้วข้าพเจ้าก็เลี้ยงดูแกะ ภายในเดือนเดียวข้าพเจ้าได้กำจัดคนเลี้ยงแกะทั้งสามคนนั้นออกไป แต่ข้าพเจ้ากลับเอื้อมระอาฝูงแกะคือชนชาตินี้ และพวกเขาก็เกลียดชังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่า เราจะไม่เป็นคนเลี้ยงของเจ้าอีกแล้ว ใครจะตายก็ให้ตายไป ใครจะพินาศก็ให้พินาศไป ที่เหลือก็ให้กินเลือดกินเนื้อกันเอง แล้วข้าพเจ้าเอาไม้เท้าที่ชื่อว่าพระคุณมาหักเสีย เป็นการล้มเลิกพันธสัญญาที่ข้าพเจ้าทำไว้กับประชาชาติทั้งปวง เป็นอันยกเลิกสัญญาในวันนั้น แล้วผู้ตกทุกข์ได้ยากในฝูงแกะซึ่งมองดูข้าพเจ้าอยู่ ก็รู้ว่าเป็นพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ากล่าวกับพวกเขาว่า หากท่านเห็นชอบ ก็จงจ่ายค่าจ้างให้เรา ถ้าไม่เห็นดี ก็เก็บค่าจ้างนั้นไว้เถิด ฉะนั้นเขาจึงจ่ายเงินให้ข้าพเจ้าเป็นเงินสามสิบแผ่น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงโยนเงินนี้ให้แก่ช่างปั้นหม้อ คือเงินค่าจ้างอย่างงามที่พวกเขาจ่ายให้ ข้าพเจ้า ก็นำเงินสามสิบแผ่นนั้นโยนเข้าไปในพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับช่างปั้นหม้อ แล้วข้าพเจ้าหักไม้เท้าอันที่สองซึ่งชื่อว่ากลมเกลียว เพื่อแสดงว่ายูดาห์กับอิสราเอล เลิกเป็นพี่น้องกันแล้ว แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงหยิบเครื่องใช้ของคนเลี้ยงแกะโง่เขลาขึ้นมาอีก เพราะเรา กำลังจะตั้งคนเลี้ยงขึ้นมาคนหนึ่งสำหรับดินแดนนี้ ซึ่งจะไม่ใส่ใจแกะที่หลงหาย ไม่ดูแลลูกแกะ ไม่รักษาเยียวยาตัวที่บาดเจ็บ หรือเลี้ยงดูตัวที่แข็งแรง แต่จะกินเนื้อแกะตัวที่อ้วนพี และฉีกกีบเท้าของมันออก วิบัติแก่คนเลี้ยงแกะที่ไร้ค่า ผู้ซึ่งทอดทิ้งฝูงแกะ ขอให้ดาบฟันแขนของเขา และตาขวาของเขา ขอให้แขนของเขาลีบไป และให้ตาขวาของเขาบอดสนิท พระธรรมเศคาริยา บทที่สิบสอง พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อไปนี้คือพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าเกี่ยวกับอิสราเอล องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงคลี่ฟ้าสวรรค์ผู้ทรงวางฐานรากของโลก ผู้ทรงสร้างวิญญาณในตัวมนุษย์ประกาศว่า เราจะทำให้เยรูซาเล็มเป็นถ้วยที่ทำให้ชนชาติทั้งปวงซึ่งล้อมรอบกลิ้งไป ยูดาห์จะถูกล้อมเมืองเช่นเดียวกับเยรูซาเล็ม ในวันนั้น เมื่อมวลประชาชาติในโลกรวมตัวกันมาสู้กับเยรูซาเล็ม เราจะทำให้เยรูซาเล็มเป็นศิลาซึ่งชนชาติทั้งปวงไม่อาจขยับเขยื้อน คนที่พยายามจะขยับก็เจ็บตัว ในวันนั้น เราจะทำให้ม้าทุกตัวกลัวลาน และผู้ขี่คลุ้มคลั่ง องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนี้ เราจะจับตาดูพงศ์พันธุ์ยูดาห์ แต่จะทำให้ม้าทั้งปวงของชนชาติต่างๆตาบอด และบรรดาผู้นำยูดาห์จะรำพึงว่า ชาวเยรูซาเล็มเข้มแข็งเพราะมีพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์เป็นพระเจ้าของพวกเขา ในวันนั้น เราจะทำให้บรรดาผู้นำยูดาห์เป็นดั่งไฟร้อนแดงกลางกองฟืน และเหมือนคบไฟลุกโชนกลางฟ่อนข้าว จะเผาผลาญชนชาติทั้งปวงที่อยู่ล้อมรอบทั้งซ้ายขวา ส่วนเยรูซาเล็มจะตั้งมั่นคงไม่ขยับเขยื้อน องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงช่วยกองทัพยูดาห์ก่อน เพื่อเกียรติของพงศ์พันธุ์ดาวิด และชาวเยรูซาเล็ม จะไม่เกินหน้ายูดาห์ ในวันนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปกป้องชาวเยรูซาเล็มเพื่อผู้อ่อนแอที่สุดในพวกเขา จะเหมือนดาวิด และพงศ์พันธุ์ดาวิดจะเป็นดั่งพระเจ้า เหมือนทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้านำหน้าพวกเขาไป ในวันนั้น เราจะทำลายชนชาติทั้งปวงที่มาโจมตีเยรูซาเล็ม และเราจะให้พงศ์พันธุ์ดาวิดกับชาวเยรูซาเล็มมีวิญญาณแห่งพระคุณและการอธิษฐาน พวกเขาจะมองดู เราผู้ที่พวกเขาได้แทง และจะไว้ทุกข์ให้เหมือนคนที่ไว้ทุกข์ให้ลูกคนเดียวของตน และร่ำไห้อย่างขมขื่นอาลัยผู้นั้นเหมือนอาลัยเมื่อลูกชายหัวปีของตนตาย ในวันนั้นจะมีการร่ำไห้ครั้งใหญ่ในเยรูซาเล็ม เหมือนการร่ำไห้ครั้งฮาดัดริมโมนในที่ราบเมกิดโด แผ่นดิน จะไว้อาลัยแยกไปตามแต่ละตระกูล พวกภรรยาก็แยกต่างหากได้แก่ ตระกูลของดาวิด กับภรรยาของพวกเขา ตระกูลนาธาน กับภรรยาของพวกเขา ตระกูลเลวีกับภรรยาของพวกเขา ตระกูลชิเมอี กับภรรยาของพวกเขา และตระกูลอื่นๆที่เหลือกับภรรยาของพวกเขา พระธรรมเศคาริยา บทที่สิบสาม ในวันนั้น จะมีน้ำพุพุ่งขึ้นมาสำหรับพงศ์พันธุ์ดาวิดและชาวเยรูซาเล็ม เพื่อชำระเขาทั้งปวงจากบาปและมลทินของเขา ในวันนั้น เราจะทำลายรูปเคารพทั้งปวงให้สิ้นชื่อจากทั่วดินแดนนั้น จะไม่มีใครนึกถึงรูปเคารพเหล่านั้นอีก พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศดังนั้น เราจะกำจัดทั้งผู้พยากรณ์เท็จ และวิญญาณโสโครกไปจากแผ่นดิน และหากผู้ใดยังขืนพยากรณ์ พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเขาเองจะกล่าวกับเขาว่า เจ้าต้องตายพระเจ้าพูดเท็จในพระนามพระยาเวห์ เมื่อเขาพยากรณ์ พ่อแม่ของเขาเองจะแทงเขา ในวันนั้น ผู้เผยพระวจนะทุกคนจะอับอายที่เห็นนิมิต จะไม่มีใครสวมเสื้อผ้าขนสัตว์แบบผู้เผยพระวจนะเพื่อตบตาประชาชนอีก เขาจะพูดว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะ แต่เป็นชาวไร่ชาวนา อาศัยแผ่นดินเป็นที่ทำกินมาตั้งแต่หนุ่มๆหากมีใครถามเขาว่า ก็แล้วรอยแผลเป็นพวกนี้บนตัวเจ้าหมายความว่าอะไร เขาจะตอบว่าเป็นแผลที่ได้มาจากบ้านเพื่อน พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศว่า ดาบเอ๋ย จงตื่นขึ้น ห้ำหั่นคนเลี้ยงแกะของเรา และคนใกล้ชิดของเรา จงฟาดฟันคนเลี้ยงแกะ และแกะจะกระจัดกระจายไป และเราจะตวัดมือฟาดผู้เล็กน้อย องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า สองในสามของทั้งดินแดนจะถูกห้ำหั่นพินาศไป เหลือไว้เพียงหนึ่งในสาม หนึ่งในสามนี้ เราจะเอาไปใส่ในไฟ เราจะถลุงพวกเขาเหมือนเงิน และทดสอบพวกเขาเหมือนทองคำ พวกเขาจะร้องเรียกนามของเรา และเราจะตอบพวกเขา เราจะกล่าวว่าพวกเขาเป็นประชากรของเรา และพวกเขาจะกล่าวว่าพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเรา